นี่ ทุติยภาคเบื้องสิเว้าเรื่องหิมพานตอนนุ่งคานพุทธสลีสิลวงลงพายไต เกิดมาในภูมิพื้นสุมผู้มนุษย์โลกโศกสวรรค์ทรงให้ก็เลยได้ดังพระพร จังว่าแก้วกำก่อนมัทราชาญาเปลี่ยนมันดาของนางประสูติมางามเยี่ยม เทียมนางปุ่นแปงปันสาวสวรรค์กำกึ่งเบิ่งประเทศเขตแควนกะเลียนไตกะซาสิง เลือกันจวนเปียงเปียงไผสิเปรียบเสมอเหมือนงามนางเดือนวันเพียงเลือดวินัยไลลาม สองดวงตางามเยี่ยมองค์พระผู้ขาดกงจังว่าคิ้วขาดโค้งงามโกกอมการ วรกายดังสร้างปั่นสีมือเอกบรรจงงามละองค์ทรงสวยสะอาดองค์ทรงโกมเพียรโนการจะเลื่อนขึ้นสิบหกปีกะไรคู่กับสวนไสทิราชเจ้า องค์เอาสืบนคร ของสีพีบ่เดือดร้อนสนุกใจท่านของสมใจปองมโนนึกดังพระพรที่วอนไว้ ตอนนั้นเย็นท่าไทยซึ่นองค์โพธิลาชสันดุสิตน้องเอาว่ามาเข้าสู่พระคาน สิบเดือนใกล้ประสูตินั้นนางประพาสสมนครไปถึงตอนนอกลางทางเกิดประสวนขั้นกลาง มอนซุ่มโซนเศร้าขานางพญาเลยประสูติแสนประเสริฐลูกน้อยงามละหอยว่ารังเขียน งามบ่มีรอบอนเปื่อนพ่อปันเสียนในเต่าเกสะดำคือเท่ายอดพระคุณบุญโลน คนทั้งหลายแซ่ซองสาธุการย่อยืนงั้นสลองคือคืนไผกระซื่นลงอุลาง พวกที่มานอจากฟ้าได้เกิดห่วมวันเดียวกันบริวารทั้งหลายก็เกิดวันเดียวได้ ขนาดน้ำมาก่อนไทยว่าสันดอนพญาเวทเหตุที่เกิดบอนพอขาอันน้ำนี้ จังแม่นสมนั่นละนามสถาเอ้ยโอ้ย โอ้ย นอม ในขณะครั้งนั้นอีกอันหนึ่งสร้างตนปัจจยานาคินก็เกิดเป็นมงคลได้เกิดห่วมวันเดียวนาน อาสจันข้าวนี้ปารมีล้นกระหม่อมพ้นนิกรหลังล้อมเข้ามาไว้ซื่นสม สวมแล้วละปารมีก็ไว้แสนศาสตร์มหากับนับบบุญสมภารมากมหากุศลล้น บำเพ็ญตนนอกจนลาศาสตร์สีมากะมุมแมงสมมโนมาดแมงแห่งสร้างส่วนพลาง องค์พระเวทแก่กาว่าควรขอบข้องปางพระบิดาบ่ไลวางแต่งมเหสีสอน สมบังอ่อนมาที่ลาเป็นสายาเนื้อคู่อาภิเษกอยู่ห่วมเคียงข้างว่าพังเผา ก็จึงให้ลูกเจ้าสลีลาดและกันหามสองดารางามงอนสะอาดองค์ทรงโกดวงมโนพระองค์ท่านอยากทำท่านแจกวานสร้างวงท่านลูกแกงไว้หวังสิให้ภัยนี้ก่อน แจกหมู่คนผู้เดือดร้อนผู้อดอยากหิวโหยพระองค์โหยทำทานสู่ประการกุนเกลือม ดีเอาเหลือคนย่องสาธุการย่อยืนทั้งเมืองอื่นกระนบน้อมเข้ามาไหวยืนถวาย ก้าวถึงกรุงเขียดข่ายกำฝ่ายเมืองกะลึงตกถึงข่าวอาญานาได้ถูกทนพอฝนแรง เกิดกันดานนอดินแห้งฝนบ่ลงแรงไงภัยพิบัติพัดพ่อตายทิมกะสวนลาย พามเปลี่ยนคนก็จึงย้ายตามคำสั่งพระราชาน้ำสันมาทูลขอว่าเพิ่งบุญพระองค์ทาน ขอไพศาลไปไว้เมืองกะลึงให้ฝนลังองค์พระเวทบ่ได้ยังก็เลยให้ว่าทอดทาน เกิดพิษใจนอลูกบ้านบางท่านผู้หัวแข็ง หัวหุ่นแหงยุ่งอยู่ไอ้หมู่คนนอสุนเท เมืองสิเพ บ้านสิลมเสียงข้าลุ่มมองประกาศญาติพี่น้องให้ต่อต้านพระญา ทานให้ไหลหนี จวบกับกามนอเก่ากี่โอ้ยเก่ากี่องค์พระเวทกระทำมาถึกปาสาลงทันในไหลนี้เมืองบาน องค์พระราชาทานสนใจก็พร้อมไพนิลเทศแก่นไทยนี้ห้องห่างสถาน นะก้าวถึงพระเวทานโพธิราชจอมสีก็ยินดียอมมาบ่หวั่นไหวก็ใจแป้วด้วยว่าตกลงแล้วได้ทำท่านบริจาคหากมันผิดนอจังสีสิทนสู่แต่ผู้เดียว ใจสุนสดบ่คนเอี่ยวบ่ทรงเขียดพวงภาษาบุญพลาก็คงมีตอบสนองวันนาม นี่ละนามนะนี่ละนาม เพิ่นว่าทำนอดีไว้ตั้งพันที่ห้อยเถื่อทำสัวเพียงดามขังก็ความกังว่าไฟดี เฮาทำทานนอจังสีโอ้ยจังสีบ่เห็นสัวอันใดนาสั่งสิหาว่าเฮาผิดว่าสัวซ้ำยามนามวาสนากูเอ้ยโอ้ยดีโน บ่เคยมีกระไดจวบจังแม่นโลกลุ่มนี้คติตั้งหักตั้งกันหักตั้งกัน ผู้จังหนึ่งนอว่านั้นก็เห็นสัวเป็นดีหลายคตินานาหากตั้งกันพันหอย จังว่าตัวนอของข่อยทำดีบ่ย่อย้อนลาดสะดอนบ่พร้อมสิขอสู่ว่าต่อกาม ทำดีเห็นห้อยไว้บ่ว่าดีก็ตามสร้างทำสัวสุดที่กล่าวอ้างว่าดีนั่นก็สั่งเขา ก่อนพระเวทเจ้าสิจรจากลานี้เลยไปหานางมัททีสิบอกลาจาเจง ว่ามาที่เอ้ย พี่สิแยงนอไปเขาผู้เขาหันป่าพี่สิลาน้องแก้วว่าไก่ข้างห่างสมอน ขอให้แก้วนอกำก่อนพร้อมราชบุตรตาคือสาลีนอกันให้อยู่วังเวียงแก้ว พวงภาษานอเขาหุ่มลุมสั่งแล้วขับไล่เหตุว่าพี่นี่ได้ว่าท่านสร้างมิ่งเมืองบ่มิ่งเมือง พระเจ้าพอทราบเรื่องก็เครื่องเขียดดอมเขาหาว่าผิดของเมืองจึงไล่หนีเมืองบานขอให้นวงคันลาเนาพาลาเขตทินบาทเมื่อกำขาดสิ้นสิคืนโค้งว่าไว้หา นะอยู่ดีเด้อ อยู่ดีเด้อ น้องลายอดสง่าจอมกวนกำไพมันนางเอ๋ยต่างกระทำเอาไว้ สองดวงใจ บุตรลาควันตายเกลือกอมเจ้าหักดีน้อยอยู่พร้อมในสอนลาว่าลูกเขา ปู่กับย่าพี่ก็ขอฝากเจ้าให้เพียรพำดูแลฟังกระแสคำหวานหม่อมพนังให้จำไว้ หากมีลาซาไทย เมืองใดก็ตามสร้างมาคูบน้องมาที่ลาสิเก้าคอน เจ้าอย่าได้คิดพอว่าพี่สิหึงห่วงหมดทั้งปวงสายสัมพันธ์ขาดกันแต่วันนี้สัมพันธ์มีนอเอาไว้ ในใจกำไฟพนังเอ๋ยสัมพันธ์กายขาดแล้วให้เอาซ่อนว่าก้อมสอง พี่ขอสั่งให้น้องให้เนานั่งปางสีสมบัติมีพ่อเพียงบ่ได้เครื่องคำหอน พี่สิจรไล่ลำเข้ากำจำต้องนางความจำเป็นจังได้ห่างสิไล่ข้าง ดอกห่างกันนั่นละนา มาทีเอ้ย โอ้ย นะโอ้ยโอ้ยนอม ในขณะครั้งนั้น มาที่นาได้ฟังไข่น้ำตาไหลลิ้นลงอาบางนางแก้ว ย่อพระก่อนทุนเก่าภาษามีสีแจงไขคดีนอบอกแจ้งแถลงขอต่อการ ว่าพี่เอ๋ยโอ้ ยพี่นะอายว่าน้อจังสันที่จอนจากนี้ไก่น้องบ่ไหลน้อองอวนส่วนสิตามไปด้วย ถึงข้าวสวยมาแล้วแนวใดใดบ่ได้วันเมียนสิทุกหมื่นสันนางสิสู่ว่าความสอง ยาสิไปน้องอยู่โดดเดียวเอกาจากเมืองมาอยู่น้ำผัวว่าเพิ่งพาใส่ส่วนข้าวทุกจนสิลืมทิมแก้มวงบ้านบ้านปู่ย่าจังไดนอ สาวภาษาไผบ้านเขาสิเย้ยเอ้ยทันแลง ยามผัวไปนอเป็นแห่งเมียสิแต่งมาเป็นกาจังไดนอสาวภาษาสิหัวขวัญว่าเยาะยันฟันมาง อยู่ในปางต้องตายเมียนสูญชีวิหอดทีนะบ่ดูตนนั่งมาที่ชีวิตนี่มอบแก่อายแล้วแต่ปีสิบันสา ขออาสานอติดตามทุกกะตามสิทนกัน ผัวเมียกันบ่ปิดตองยังปองดองสิได้ห่างให้ตายสายังสิไข่นอกว่ายังว่าทนกัน คืนคง มาที่นางนอขับโคมฝ่าพระบาทภาษามีนางยินดีสละสุขสิเที่ยวดงดอมอาย หมายว่าจวนสิทุนสู่ไปน้ำกันในโลกสาปากันไปบ่ได้มาที่ให้ว่าอินอ้อย พร้อมทั้งสองลูกน้อยบ่ให้จากกันไปปงพระไทยสิเดินดวงสีพระองค์กษัตริย์ไทย ตกลงใจนอไปพร้อมดอมกันทั้งลูกก่อนมาที่แก้วกำก่อนว่าทุนเท้ากล่าวไข พันละนานอป่าไม้ดงดานผู้ผาพ่อปันเห็นกับตาได้ขาบทุนผัวแก้วหิมพานนอจบแล้วคาถามีทวนที่ได้ห้อยสามสิบสี่องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นตัดเบาเทศนา โยติกาก่อนอาจังค่อยว่าก่อนสามตามกันไปนิท่านธรรม พระเวสสาดกกว้าง ปวงภาษาทั้งคายผู้หมายใจอยากฟังต่อเสื่นเจ้าไปพบพ่อว่าฟังของ บอนแสดงนั่นละนา สัทธา โยม โอ้ย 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 นอม